สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคอมโบหมัดอิเล็กโตรผลบาร์กี้ แล้วก็ดาบเซเบอร์นะครับ มาดูกันว่าจะคอมโบยังไง PVP ได้นะครับ อย่างแรกใช้สกิล2ของ หมัดอิเล็กโตรนะครับ แล้วก็สกิล1นะครับ แล้วก็สกิล2ของผลบาร์กี้ แล้วก็สกิล3นะครับ แล้วก็สกิล แรกของดาบเซเบอร์ แล้วก็สกิล1ของ ผลบาร์กี้ แล้วก็สกิล2ของหมัดอิเล็กโตร แล้วก็สกิล2ของผลบาร์กี้นะครับ แล้วก็ดาบเซเบอร์ สกิลนี้ไป สกิล2แล้วก็สกิล1นะครับ แค่นี้นะครับ วิธีคอมโบ ผลบาร์กี้หมัดอิเล็กโตรแล้วก็ดาบเซเบอร์ง่ายๆนะครับ ใช้ PVP ได้จริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ